สวัสดีครับ ผมนนท์ Nited Idols ทวิภพบุญอินทร์ครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ Nited Idols เองก็ได้ทำผลงานทั้งคอนเทนต์ รายการต่างๆ รวมถึงวิดีโอที่ร่วมไปที่ไป collaborations ร่วมกับหลายๆช่อง รวมถึงได้ออกงานไอดอล ที่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง ห้า งานใน หนึ่ง ปีปฏิทินครับ ก็ตกใจกับตัวเองเหมือนกันว่า หนึ่ง ปีปฏิทินรับไปงานถึง ห้า งานได้เลยเหรอเนี่ย แต่ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนับสนุนครับ เราเริ่มอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ ปี ครึ่ง สี่ ปีกว่าๆ กำลังจะ สี่ ปีกับอีก เจ็ด เดือน และในเดือนพฤษภาคมในช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ Nited Idols ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ ขวบปีที่ ห้า อย่างเป็นทางการครับ วันเกิดของช่องเราคือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ ห้า ปี Nited Idols อย่างเป็นทางการครับ และในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ มีสิ่งต่างๆที่อยากให้ได้ติดตามกันตลอดทั้งปี ผมจึงตั้ง keynote นี้ว่าเป็น Nited Idols Next in ทเวนตี้ ทเวนตี้ทรี ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คุณผู้ชมจะได้เห็นอะไรบ้าง คุณผู้ชมจะได้ชมอะไรบ้าง ไปพร้อมๆกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจาก คอนเทนต์ปัจจุบันที่คุณกำลังได้ชมได้เห็นได้ฟังกันก่อน โดยเราจะแยกเป็น สอง part นะครับ part แรกจะเป็นส่วนของคอนเทนต์ปัจจุบัน Nited Idols Original Series และก็ที่ไป Collaboration นะครับ เราเริ่มจากคอนเทนต์ปัจจุบันกันก่อนครับ คอนเทนต์ปัจจุบันตอนนี้จะมีทั้งหมด สาม คอนเทนต์ด้วยกัน นั่นก็คือ Nited Idols Rewind ครับ เป็นการย้อนรำลึกถึงความทรงจำในสมัย ไม่ว่าจะเป็นในสมัยที่ผมกำลังตามไอดอลใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ โดยที่เราจะไม่นำข้อมูล re-debut ก่อนเรียกว่าเป็นการ pre-debut ของศิลปินคนนั้นๆ อาจจะเป็นข้อมูลที่ เป็นประโยชน์ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาบอกเล่ามาบอกกล่าวให้กับผู้ชม อันนี้จะถือว่าเป็นคอนเทนต์รายสะดวกนะครับ ถ้าเราเจอที่มันน่าสนใจจริงๆ เราจะนำมาอยู่ในคอนเทนต์ของ Nited Idol Rewind อีกอันนึงที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็จะเป็น Rewind ของแฟนจ๋า The Musical ซึ่งก็เป็น ของทางพี่โดมจารุวัฒน์กับพี่พีทของพี่โดมจารุวัฒน์เชี่ยวถามที่เป็นหนึ่งในกรรมการของ The Star สองพันยี่สิบสอง ผมก็ได้ทำ Rewind ตรงนี้ไปแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ในส่วนที่สองครับเป็นส่วนของ Nited Idol Shorts ครับ Shorts อันนี้จะรวมในช่องทาง ที่เป็นวิดีโอสั้น ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Shorts เอง Instagram Story Instagram Reels และก็ TikTok ครับ Instagram Story ตอนนี้จะสามารถลงได้เทียบเท่ากับ Instagram Reels ก็คือ หกสิบ วินาทีครับ เช่นเดียวกับ YouTube Shorts ด้วยนะครับ ส่วนของ TikTok เนี่ย ตอนนี้ในข้อมูล Developer ของช่องผมนั้นสามารถอัปโหลดวิดีโอได้สูงสุดถึง สิบ นาที ทีนี้ก็ต้องขอบคุณ follower ทุกท่านที่ช่วยกันโปรโมทสนับสนุนผลงานของตัวผมเอง อาจจะเป็นช่องที่รกๆร้างๆนิดนึงก็ต้องกราบขออภัยด้วย แต่คุณผู้ชมสามารถจะได้ชม Shorts แบบนี้ทั้งที่ไม่มีโลโก้ Shorts และก็มีโลโก้ Shorts ได้ใน Instagram Story Nited Idols Official YouTube Short at Nited Idols Official Instagram Reels ก็เหมือนกับ Story ครับ Nited Idols Official และก็ใน TikTok Nited Idols Official เช่นกันครับผม ส่วนของ Shorts นั้นนานๆมาทีนะครับ แต่จะได้เห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นใน Instagram Story กับ Instagram Reels ครับ ในส่วนที่สามครับ เป็นส่วนที่เชิดหน้าชูตาให้กับช่องผมมาก นั่นก็คือกราฟิกส์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการโปรโมทวง โปรโมทผลงาน ข้อมูลสถิติที่น่าสนใจของ member แต่ละคนและจะเป็นผลงานแต่ละวงอาจจะอย่างเช่น ง่ายๆ แต่ก็คือโปรโมทอากิระคุโระสาม member ใหม่ เป็นข้อมูลสถิติ statistic หรือว่าข้อมูลโดยสรุปของไอดอลที่ผมตามหลักๆ ที่ชัดเจนที่สุดจะเป็น Alice สองพันยี่สิบสอง in Analysis เป็น in Analysis จะเป็นข้อมูลโดยสรุปของวง Alice ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งอันนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเหมือนกัน ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ รวมถึงการแกงไอดอลแต่เป็นการแกงที่พวกเรารู้กันดี พวกเรารู้กันว่าเราจะแกงยังไงไม่ให้มันไม่เหมาะสมไม่ไม่ไม่เหมาะสมเกินไป แกงอย่างรู้กาลเทศะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการทำคอนเทนต์แกงไอดอลซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องเชิดหน้าชูตาของช่อง จนหลาย ๆ ท่านแฟนคลับหลายๆท่าน member หลาย ๆ คนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรื่องแกงไว้ใจนนจริง ๆ ขอบคุณครับอ่าน่าคงเป็นคำชมแหละ และสุดท้ายก็จะเป็นของ Nited Idol Recommend ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำอาจจะเป็นเมนูอาหาร แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว หรืออาจจะเป็นการแนะนำผลงานเพลงที่ไม่ได้อยู่บรรจุอยู่ในการรีวิวเพลงปกติทุกสิ้นเดือนนั่นก็คือรายการ โรดิแก Track Review อันนี้รายสะดวกและติดตามได้เกือบจะทุกช่องทางโซเชียลมีเดียครับผม ทีนี้มาถึงในส่วนของ Nited Idols Original Series กันบ้างครับผม หลายคนงงว่า Original Series คืออะไร Original Series นั้นจะเป็นคอนเทนต์ต้นฉบับของช่องครับ ไม่ได้เป็นการแกงไม่ได้เอาคอนเทนต์จากคนอื่นๆมาต่อยอด หรืออาจจะเป็นการเอาข้อมูลสถิติมามาเสริมมา เล่าให้เข้าใจง่าย อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ต้นฉบับของรายการของช่องเลย ก็อาจจะเป็น vlog หรืออาจจะเป็นภาพยนตร์สั้น หรืออาจจะเป็น สิ่งสิ่งนี้ครับ เราแบ่งเป็นสามคอนเทนต์หลักๆครับ ในส่วนของ Original Series ก็จะเป็นภาพยนตร์สั้น ซึ่งตอนนี้ภาพยนตร์สั้นณที่นี้ก็จะเป็นภาพยนตร์สั้นที่ผมได้ทำส่งอาจารย์ในวิชา การผลิตรายการโทรทัศน์ขั้นสูง รวมถึงวิชาการแสดง ซึ่งเป็นวิชาที่ผมกำลังเรียนอยู่ในชั้นปีสามตอนนี้นะครับ ซึ่งก็นานๆก็จะมาทีเหมือนกัน เรียกว่าเป็นโอกาสพิเศษ นานๆจะมาทีเลย ภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกที่ผมได้ลงไปก็คือภาพยนตร์สั้นที่มีชื่อว่า Until Then ถ้าเราเจอกันอีก อันนี้จะเป็นภาพยนตร์สั้นที่ผมซ่อมในช่วงเทอมหนึ่งที่ผมทำส่งไม่ทัน จนหาจังหวะเวลาได้ก็เลยจัดการถ่ายให้จบ เป็นการ tribute ให้กับวงไอดอลที่ ประสบความสำเร็จมากๆอีกวงหนึ่งในในบ้านเราอย่าง Relapse Sekai ก็น่าเสียดายที่วงต้องยุบลงไปเนื่องด้วย เหตุผลบางประการนะครับ แต่คุณผู้ชมสามารถไปชมได้ที่ YouTube ของ Nited Idols นะครับ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของ Season Recap และ Season Montage ครับ แน่นอนครับ ถ้าเป็น Season Recap และ Season Montage นั้นย่อทั้งซีซั่นจบในจุดๆๆครับ ถ้าเป็น Season Recap ย่อทั้งซีซั่นจบใน อาจจะชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมง หรืออาจจะสามชั่วโมงก็เป็นได้ อันนี้ก็อยากจะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านอีกเหมือนกันที่ตอนนี้ Season Recap ฉบับล่าสุดนั่นก็คือ Season Recap ของชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ยอดการรับชมนั้น สองพันเจ็ดร้อย กว่าครั้งแล้วนะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้การสนับสนุนกับ Season Recap ฉบับนี้ที่พวกเราทั้งผมพี่เพชรแล้วก็ทีมงานทุกๆคนช่วยกันตั้งใจ ผลิตออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เป็นการสรุปทั้งซีซั่นที่ เล่าง่ายดูง่ายและเข้าใจง่าย ใครที่ชมมาแล้วก็ถือว่าเป็นการสรุปรวบยอด ใครที่ยังไม่ชมซีซั่นนี้ซีซั่น สองพันยี่สิบสอง นี้ก็ถือว่าเป็นการ สรุปโดยปริยายโดยที่เราได้เรียกว่าเชื่อว่าหลายคุณผู้ชมส่วนมากเนี่ยได้ชมกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมเลยก็ถือว่าเป็นการสรุปให้โดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาไปชม ไม่ต้องเสียเวลาติดตามชมเป็นชั่วโมงเป็นเดือนๆเราย่อมาให้ไม่ถึงสามชั่วโมงด้วยซ้ำครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Season Montage อันนี้จะเป็นการ สรุป แบบสั้นกว่าเดิมครับ อาจจะมีเพลงประกอบหนึ่งเพลงแล้วเราจะใช้เพลงประกอบนี้ในการเล่าเรื่องตลอดทั้งฤดูกาลการแข่งขัน อันนี้จะเห็นได้บ่อยที่สุดก็จะเป็นรายการประกวดไอดอล Season Montage ตัวล่าสุดนั้นจะเป็นรายการ Queendom ซีซั่นสองของทาง Mnet ซึ่งอันนี้ผมก็ต้องใช้วิธีในการนำเสนอที่แตกต่างจาก Season Recap จาก Season Montage อื่นๆ เช่น Montage ของ โรดี เอ็ก ทั้งของผมแล้วก็ของพี่เพชร พี เจ เน เซเว่น รวมถึง Montage Last Idol Montage ของ Girl Planet เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผมก็มีแผนที่จะทำ season montage ของ Boys Planet สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในข่ายของโอกาสพิเศษนานๆมาทีเหมือนกันครับ และอันสุดท้ายนั่นก็คือวิดีโอบล็อกหรือว่าบล็อกนั่นเองครับผม เป็นการรวบรวมความทรงจำ อาจจะเป็นการไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นการแบบพาไปหาอะไรกิน พาไปเที่ยว พาไปดูหนึ่งวันของผมว่าผมทำอะไรกันบ้าง อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นในส่วนของโอกาสพิเศษเช่นเดียวกันครับผม ทีนี้มาถึงในส่วนของการ collaboration กันบ้างครับผม collaboration ตลอดปีที่ผ่านมานี้ก็จะมีการ collaboration กับหลายๆเจ้า หลายๆช่อง ซึ่งหลักๆแล้วจะเป็นคอนเทนต์ของภายใต้ branding ที่มีชื่อว่า Lodicap ครับผม Lodicap นี้เป็นของทางพี่เพชร พี เจ เอ็น เซเว่น นะครับ ก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ทำโปรเจกต์นี้มาด้วยกัน ตอนนี้ก็จะเข้าขวบปีที่สามแล้ว เพราะเราเริ่มอย่างเป็นทางการในเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม หลักๆของ Quick ของ Lodicap ที่ผมได้ไปร่วมทำตอนนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สองบวกหนึ่ง รายการครับ นั่นก็คือ Lodicap Quick Talk เรื่องด่วนชวนฉงน เป็นการเล่าเรื่องด่วนในวงการไอดอล อาจจะเป็นการอัปเดตแบบหุนหันพลันแล่นสุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตเรื่องของงาน Idol Expo ครั้งที่สี่ของทาง Idol Master ซึ่งตอนนี้ Idol Master ก็ได้ทำตัวโปรเจกต์ Idol ที่มีชื่อว่า Dreamers ขึ้นมา รวมถึงการอัปเดตสมาชิก trainee ของฮาโตปิโตรุ่นที่สองอีกด้วยนะครับผม รวมถึงเป็นการสรุปเหตุการณ์งานไอดอลตลอดตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ว่าเราชอบตรงไหน มีเรื่องไหนที่น่าเสียดายบ้างตลอดทั้งปี อันนี้บทจะมามันก็มาจริงๆครับ สมกับชื่อรายการครับ เรื่องด่วนชวนฉงนเลย อีกหนึ่งอันครับ อันนี้เป็นเป็นรายการที่ผมภาคภูมิใจมากๆครับ นี่คือ Lodicap Track Review ครับ จับคู่มาเป็นแพ็คมารีวิวเพลงไอดอลทุกสิ้นเดือน แล้วก็จะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจอย่างเช่น ประสบการณ์งานไอดอล ประสบการณ์งานอีเวนท์ที่ผมและหรือพี่เพชรไปจอยด้วยกัน รวมถึงมี อ่า มีการอัปเดตงานไอดอลในรอบเดือนที่ผ่านมาด้วย ซึ่งคุณผู้ชมจะสามารถติดตามชมติดตามฟังได้ทุกสิ้นเดือนเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ ทาง YouTube พี เจ เซเว่น และ Podcast Lodicap Podcast ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Apple Podcast Google Podcast Spotify Anchor ระบบ Podcast ที่สามารถหาคำว่า Lodicap Podcast เจอฟังได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาสมกับชื่อสโลแกนใหม่ของ Lodicap ตอนนี้ก็คือ Lodicap Podcast Idols Anywhere Anytime Idol ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ครับผม และคอนเทนต์สุดท้ายครับก็จะเป็นคอนเทนต์ในส่วนของคอนเทนต์พิเศษเป็น Special Content ซึ่งอันนี้ผมใช้คำนี้ครับ ผมไม่สามารถระบุชัดเจนได้ว่าจะมีคอนเทนต์พิเศษอะไรบ้าง อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมติดตามลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม ทีนี้ก็จะมาถึงในส่วนของ คอนเทนต์ประจำปี ในปีนี้มีคอนเทนต์ประจำปีทั้งหมด สาม คอนเทนต์ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็จะได้เห็นแบบนี้เช่นกันครับ อันแรกคือ TOTY Team of the Year ครับผม สิบเอ็ด ผู้เล่น สิบเอ็ด ไอดอล ภายใต้ Formation ฟุตบอลครับ บางปีอาจจะ สี่ สอง สาม หนึ่ง บางปีอาจจะ สี่ สี่ สอง Diamond บางปีอาจจะ สี่ สาม สาม เป็น format ที่คุ้นเคย ในปีนี้เราเลือก format เป็น สาม ห้า สอง จะมีใครบ้างลองติดตามชมได้ใน Facebook กับ Instagram นะครับผม ซึ่ง ขอไปครับผม ซึ่งตัวของ Team of the Year นั้น คุณผู้ชมจะได้ติดตามในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปีนะครับผม ในส่วนที่สองนี้ครับ ก็จะเป็น Nited Idols Award ครับผม แปด ไอดอล แปด ศิลปินใน แปด สาขารางวัล การตัดสินของ Nited Idols นั้นจะเป็นการตัดสินจาก การแสดงผลงานในโซเชียลมีเดียรวมถึงภาพลักษณ์ของแต่ละวง ซึ่งอันนี้จะเป็นการคัดเลือกโดยทีมงานของช่องเองนะครับ ไม่ได้มีการเปิดโหวตให้คุณผู้ชมได้ร่วมโหวตกัน ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามผลรางวัลได้ของปีนี้นะครับ ใน Instagram และ Facebook เช่นกัน ส่วนในปีนี้ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ติดตามลุ้นกันได้นะครับ ว่าจะมีรางวัลอะไรบ้าง และใครจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ อย่างสุดท้ายก็จะเป็น Track Review Top ไฟว์ ครับผม สุดยอด ห้า เพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เราได้รับเลือกในการรีวิว ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใน playlist ที่มีชื่อว่า Lodicat Track Review สองพันยี่สิบสาม Chosen Track ครับผม ฟังได้ใน YouTube Music และ Spotify นะครับผม รวมถึง เพลงที่น่าสนใจตลอดทั้งปี เพลงที่ชอบฟังมากที่สุดจากในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่เราถนัดมากที่สุดก็ Spotify YouTube Music อะไรก็ว่ากันไป รวมถึงมีการแนะนำวง รวมถึงมีการพูดถึงวงไอดอลที่เราชื่นชอบมากที่สุด วงไอดอลที่เราฟังบ่อยที่สุดตลอดทั้งปี ก็จะอยู่ในนี้เช่นกัน ติดตามชมได้ในทุกวันสิ้นปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ลงไปเรียบร้อยแล้ว ชมได้ที่ YouTube ของผมเองนะครับ Nited Idols Official ทีนี้คอนเทนต์หลักผ่านไป มาถึง อีกหนึ่งคอนเทนต์ อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เป็นการเชิดชูเกียรติให้กับวงไอดอลทั้งที่ยังอยู่และยุบวงไปแล้ว นี่คือ The Home of Grace ครับ นี่คือบ้านของตำนานของวงการไอดอลไทยครับ นี่คือ Nited Idols Hall of Fame ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีแรกของการจัด Hall of Fame นี้มีวงไอดอลสองวงครับ ที่ได้ถูกบรรจุอยู่ในหอเกียรติยศแห่งนี้ก็คือ Fever และ Red Spin ครับ Fever นั้นเป็นอีกหนึ่งวงเป็นอีกหนึ่งวงไอดอลภายใต้สังกัด Rome Run Entertainment เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ Fever ต้องยุบลงไปเนื่องด้วยภาวะการเงินและก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า ณ ตอนนั้นด้วยที่ ปีนั้นนี่เรียกว่าสาหัสสากรรจ์กันพอสมควรเลยนะครับผม ผลงานเพลงก็ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจแล้วก็ติดหูติดใจคุณผู้ฟังหลายต่อหลายท่านเช่นเดียวกัน รวมถึง Respin ครับ Respin นั้นเป็นวงไอดอลหญิง ห้า คนภายใต้สังกัด Win Entertainment ครับ นี่คือบ้านใหม่ของพวกเธอนะครับ มีผลงานเพลงมากมายไม่ว่าจะเป็นแฟนโซนแฟนอนาคต หรือว่าจะเป็นซิงเกิลล่าสุดอย่างอย่าง Multiverse แล้วก็ชอบความเหงา ซึ่งเป็นการต่อยอดมาจากเพลงของรุ่นพี่อย่างวง Sweetie ที่ไม่ได้เอาออกมาฟัง ไม่ได้เอาออกมาลงสตรีมมิ่งในสมัยที่ Sweetie ยังมีวงอยู่นะครับผม ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ผ่านมาครับ มีวงไอดอลอีก สอง วงที่ที่ถูกบรรจุอยู่ในหอเกียรติยศแห่งนี้ วงแรกครับ เป็นอีกหนึ่งวงไอดอลที่ยุบวงไปอย่างน่าเสียดาย นี่คือวงไอดอลแห่งความสุขสนุกสนาน วงไอดอลสายกินที่เมื่อก่อนเป็นวงไอดอลสายออกกำลังกาย Sweet Sixteen ครับผม มีผลงานเพลงมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นวิ่ง ที เค โอ หรือหรือที่ผมจะเรียกว่าเป็น Technical Knockout รวมถึงซิงเกิลสุดท้ายอย่าง Love Fantasy แล้วก็ซิงเกิลที่จัดเต็มที่สุดของ Sweet Sixteen นั่นก็คือ Damage Number สิบ ด้วย เพลงต่างๆก็สามารถติดตามฟังกันได้รวมถึงผลงานของ member แต่ละคนก็สามารถต่อยอดไปได้หลายต่อหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่แอนรุ่นใหญ่เป็นรุ่นพี่เป็นกัปตันวง ในตอนนั้นก็จะมีผลงานปัจจุบันนี้ก็คือการเป็น choreographer ให้กับ น้องๆโซระกับพี่ๆน้องๆวงโซระโซระนะครับผมรวมถึงยามิยามิด้วย และก็เป็นนักจัดรายการอยู่ที่คลื่นของหนึ่งคลื่นของ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ติดตามผลงานของพี่แอนในฐานะนักจัดรายการได้นะครับ อีกหนึ่งวงครับ เป็นวงไอดอลที่เรียกว่ามาก่อนใครในโลก มาก่อนใครในจักรวาลไอดอลบ้านเรา นี่คือแมวสยาม Siamese Kittens ครับผม วงนี้เนี่ยเผื่อใครไม่ทราบวงนี้มาก่อน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หลายปีเลยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผลงานเพลงมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเตือนฉันทีเพลงประกอบซีรีส์ Notification เตือนนักรักซะเลย ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ยังมีให้ชมใน สาม plus หรือเปล่านะครับผม รวมถึงซิงเกิลล่าสุดอย่าง Love Attitude ครับที่ได้ เจ้าพ่อนักกินระดับตำนานที่มีร้านข้าวแกงหลายหลายสาขาในบ้านเราหม่อมถนัด แดก ครับผม ก็ติดตามผลงานติดตามผลงานของ member แต่ละคนทั้งสองวงได้นะครับผม ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ จะมีวงอะไรที่ถูกบรรจุอยู่ในหอเกียรติยศบ้าง สั้นๆครับว่า โปรดติดตามในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผม และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบพระคุณคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผลงานของพวกเรามาตลอด หวังว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านก็คงจะมีความสุขกับคอนเทนต์ของเราในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และและพวกเราทุกคนในนิเทศทุกคนนั้นขอสัญญาว่า ปีนี้ เราจัดเต็มมากขนาดไหน ปีนี้เราก็จะจัดเต็มมากยิ่งกว่าเดิม ปีที่แล้วเราให้เยอะเท่าไหร่ ปีนี้เราก็จะให้เยอะมากกว่าเดิม และหวังว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขกับคอนเทนต์ของเราตลอดปีนี้และตลอดไป ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ ขอบคุณครับ